ที่นี่นะครับที่สุราษฎร์ ไปใต้
ผู้ใหญ่ทองดีนะโยม
สุราษฎร์ไปใต้ คืนนี้สุราษฎร์แล้วก็พรุ่งนี้จะกลับที่
อาตมาก็เรียกทองก้อนเมื่อกี้นะ
แล้วก็มาดู
เพราะว่ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะ
พอดีมีงานฉลองสมโภชพระเจดีย์
ผู้ใหญ่ทองดี
พระธาตุ
ซึ่งก็เป็นโยมที่
ที่รับเชิญ
มี
พระธาตุของคุณลุงทองดี
ความเอื้อเฟื้อในการ
ของเจดีย์
ถวายพระธาตุ ซึ่งที่บ้านของโยมก็มีพระธาตุมากมาย ครั้งหนึ่งพระอาจารย์ใหญ่ทางวัดเขาสนามชัยก็ได้รับพระธาตุ บรรจุไว้ที่ พระเกศพุทธเมตตาอยู่ในโรงอุโบสถอยู่ เป็นพระธาตุที่พระอาจารย์
อาจารย์สอนที่ทำอยู่
โยมทองดีได้มอบถวายไว้
ผมลองดูในเฟซบุ๊กไลฟ์
ก็ได้ รับความอนุเคราะห์ ก่อนที่ญาติโยมทั้งหลาย จะได้เดินทางไปสู่ ดินแดนภาคใต้ ก็เจริญพรให้ขึ้นไปบูชาสักการะ องค์พระพุทธเมตตาซึ่งมีการบรรจุพระธาตุไว้บนพระเกศอยู่นะ บูชาในโบสถ์โรงอุโบสถอยู่ทางด้านบนนู้นก่อน แต่ถ้าโยมจะมีศรัทธาจะขึ้นไปที่พระธาตุ พุทธปราณีเขาสนามชัยโน่นโยมนะ ตรงสูงๆนั่นก็ไปได้อยู่ ไม่ไกลมาก นะไม่กี่เมตรนะโยมนะ ถ้าเดิน 150 เมตรนะประมาณนี้นะ นั้นก็เจริญพรนะอนุโมทนาบุญกุศลกับคณะ ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอให้มาดีไปดีเด้อนะโยมนะ
สาธุสาธุ
ไปดีมาดีสุขโตสุขโตนะโยมนะ อนุโมทนาบุญ
ตอนนั้นมาตอนเย็นพระอาจารย์ ก็ช่วงนั้นหลวงพ่อก็อาพาธอยู่ อาพาธ ก็เคยเจอหลวงพ่อที่ ร้อยเอ็ด ตอนไปงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ศรีก็พบท่านอยู่แล้วก็เมื่อก่อนเคยมานอน เมื่อก่อนเอารถบัสมากับเพื่อนก็มานอนที่นี่ไปกันเลย
มาจากกรุงเทพ
จากคืนนี้จะไปนอนสุราษฎร์พรุ่งนี้ไปฉลองเจดีย์ที่หลวงปู่เนตร พระธาตุแหลมสัก
เมื่อกี้ก็ไป
ฮะ
ผ่านไปทันรถตู้แล้วมาแวะที่นี่
อ๋อเห็นเมื่อกี้รถตู้เขาจะไปไหนฮะ ไปแหลมสัก
ไปอ่าวลึกเหมือนกัน
อ๋อไปอ่าวลึก อ๋อเขาจะไปอ่าวลึกเหมือนกัน
แหลมสัก แหลมสัก
แหลมสักแหลมสัก เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงานสมโภชฮะ ตอนเย็นทุ่มหนึ่ง ก็ครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็ทยอยลงไปมากแล้วหลายๆองค์ ส่วนใหญ่โยมก็ เคยมาบ้างไม่ใหม่บ้างอะไรเงี้ย
ตัวบุญตัวบุญ
ดู พอดีมีงานฉลองเจดีย์ก็ได้มา ที่นั่น ช่วงโควิดก็ ไม่ไปคนก็
ก็อย่างนี้นะ
เป็นอย่างเงี้ยนะฮะช่วงโควิดก็
ที่นี่ก็กำลังสร้างยังไม่เสร็จ
อะไรฮะอาจารย์
ที่นี่ก็กำลังสร้างยังไม่เสร็จเจดีย์
โอ้เจดีย์ค้างอยู่เยอะเลย เพราะว่าท่านโครงสร้างท่านใหญ่พระอาจารย์
อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่เห็น
นะ
อันนี้4ชั้นแล้วเนี่ย
ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ยังมีอีกชั้นหนึ่งตาม
อ๋อเหลืออีกชั้นหนึ่ง
ตามโครงการของท่าน
อ๋อ แต่วิวก็สวยนะพระอาจารย์มองไปก็วิวสวย พอดีมาคราวที่แล้วไม่เห็นวัดพระอาจารย์มาถึง2 ทุ่มมืด ฝนตกด้วย ฝนตกแล้วก็ไม่เห็นวัดเลยเนาะจำได้ไหมจำไม่ได้ จำได้แล้วนี่ ต้องรื้อฟื้นหน่อย <laughs> วันนั้นแทบจะไม่เห็นวัดเลยนะฝนตกด้วยพระอาจารย์
หลวงตาก็เพิ่งมาอยู่กับท่าน
อ๋อ
พรรษาเดียว
แล้วเมื่อก่อนหลวงตาอยู่ที่ไหน
ก่อนอยู่ กับหลวงปู่เปลี่ยนเชียงใหม่
หลวงปู่ไหน อ้าวอยู่หลวงปู่เปลี่ยนอ๋อ อยู่วัดอรัญญวิเวก หลวงปู่เปลี่ยนก็ได้ไปกราบท่านบ่อยก็ที่เชียงใหม่ก็ไป
ท่านลาสังขารก็มาอยู่ <coughs> มากับท่านอาจารย์นวล
อ๋อ
มาอยู่ได้พรรษาหนึ่ง
ฮะ
ท่านก็ละสังขารอีก
อ๋อ
หลวงพ่อเป็นชาว หลังสวนเลยหรือเปล่าคะ
บ้านอยู่นราธิวาสบ้านเดิม
โอ้อยู่นราธิวาส
หลวงพ่อเปลี่ยนพา เอาตัวขึ้นไป อยู่กับท่าน พอเกษียณอายุราชการแล้วก็ไปบวชกับท่าน
อ๋อ
อยู่กับท่านได้7 พรรษา ท่านก็ละสังขาร มาอยู่ท่านอาจารย์นวลพรรษาหนึ่งท่านก็ละสังขาร ประมาทไม่ได้เลย ร่างกายมัน ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะไป ถ้า ยังมีลมหายใจก็อยู่มัน ภาวนา ให้ทาน ทำบุญไป สมาธิ ทำสมาธิให้ทานรักษาศีล อย่าให้ เกิดมาแล้วเสียชาติ เสียชาติเกิด ไปกราบหลวงปู่เนตรก็ดี เคยไปกราบท่านอยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วหลวงปู่บุญพิมพ์นะคะเคยไปกราบท่านไหมที่ท่านอยู่ภูเก็ต
เคยไปที่ภูเก็ตแต่ไม่เจอท่านท่านไม่อยู่
เดี๋ยว อาจารย์ได้ขอโอกาสกล่าวคำถวายค่ะ
ตั้งนะโมพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สีลวา
สีลวา
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธศาสนัสสะ
พุทธศาสนัสสะ
จิรถิติยา
จิรถิติยา
เจวะ
เจวะ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะ
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะ
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
มิตรสหาย
มิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลก
ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างปรโลก
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนาน
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ ไปกัน จับต่อกันจับต่อกัน อ๋ออย่างนี้ให้พี่จับพี่สาธุ หนังสือเก็บไว้ สาธุ สาธุ
หนักเลยนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
พี่ลุงชัยเดี๋ยวเขาไปให้พี่เข้าไป
อ้าวสวัสดีสาธุคุณมนต์เนี่ยสาธุโมทนาด้วยกัน สาธุ อนุโมทนา จับเอาให้คณะคุณมนต์กัน สาธุ หมดเลยเชิญครับอ้าวสาธุสวัสดี โมทนาโมทนา สาธุ สาธุเชิญครับเชิญครับ สาธุ เชิญเลยครับเชิญเลย สาธุ สาธุ คณะบุญดอกบัวกลางน้ำนะครับถวายปัจจัยวัดพุทธาราม 6,300 บาท สาธุ
ใจใส่ตู้
ปัจจัยใส่ตู้ ทางรถ
ตั้งใจรับพร
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทมนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พยัญจะโคทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา ทีฆารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติ โสยาติธรรมโมจะยังมิสติโต เปตานะบูชาจักตาอุลารา ปาลัญญาภิกขุนามานุปทินังตุมเหหิปุญญัง ปะสุตังอนัปปกันติภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้ทุกคนเจริญทุกคนทุกคนนะ
กราบลาพระรัตนตรัยนะคะอะระหัง สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปฟังธรรมะจากหลวงปู่เนตรนะ
อ๋อครับอ๋อพระอาจารย์ไปมาแล้วนะ
เคยไปกราบ
อ๋อเคยไปกับ
เดินทางโชคดี
ครับ
ทั้งหมดกี่คนนะ
คณะโยมมา25ท่านนะเอ้ย28ท่าน รวมหมดแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไม่หักแล้วเหลือ25ท่าน25 3คัน แล้วก็มีโยมของเพื่อนของคุณมนต์คุณมนต์มากี่ท่าน คุณมนต์มา1ตู้ครับ โอเคกลับหลวงปู่กลับ
เลยไม่เสื่อมคลาย แม้ฉันตายตายทำอย่างทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ทุกวันนัดสนทนาอย่าเลิกแรง ทำให้แจ้ง ที่สุดได้เลิกตายกัน ทำให้แจ้งให้เข้าใจกายให้เข้าใจจิตถึงที่สุดจนรู้ว่าไม่มีตัวตนของเรามันเป็นธรรมชาติไม่มีเราที่ต้องตายแล้วข้างประตู จงรู้จักตัวเองคำนี้หมาย ว่าค้นพบแก้วได้ในตัวท่าน ค้นตัวเองให้เจอ จงรู้จักตัวเองคำนี้หมายว่าค้นพบแก้วได้ในตัวท่านหานอกตัวทำไมให้ป่วยการ ดอกบัวบานอยู่ในเราเมื่อรู้ใจตัวเองดอกบัวบานอยู่ในเราอย่าเผาไฟ ในดอกบัวในจิต ในดอกบัวมีมณีที่เอก เพื่อมนุษย์ค้นหามาให้ได้การตรัสรู้หรือรู้สิ่งใดๆล้วนมาจากความรู้ตัวสูเอง ว่ากายนี้จิตนี้เป็นสักว่าธาตุหรือว่าของพ่อแม่ของเราไม่มีไม่ใช่ของเรามันเป็นของธรรมชาติล้วนๆมันเป็นธาตุตามธรรมชาติประชุมกัน ธาตุอากาศอาหารข้าวน้ำประชุมเข้ามาเป็นกาย ประสาทความรู้สึกนึกคิดประชุมขึ้นมาเป็นจิต ทีนี้ความรู้ทางศาสนาคือความรู้พุทธะความรู้พุทธะคือความรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสรู้กฎของธรรมชาติ ว่าสรรพสิ่ง คือกายจิตเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้เหมือนกับขนมสูตรหนึ่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคุณ อุปมาหุงข้าวให้ฟัง ว่าน้ำไฟข้าว ของต่างๆในส่วนที่ในหม้อข้าวหรือไฟ ถ้าผิดส่วนใดส่วนหนึ่งน้ำมากข้าวเปียกน้ำน้อยข้าวดิบ ไฟมากข้าวไหม้นั่นคือสูตรทีนี้ถ้าสูตรพอดีก็ข้าวสุก เป็นอาหารแล้วทีนี้ถ้ากินเข้าไป ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งมากเกินไปรสเผ็ดเผ็ดเกินไปหวานเกินไปมันเกินไปมันเป็นโรคแต่ถ้าพอดีทุกส่วน พอดีกับร่างกายทุกส่วน โรคจะเกิดน้อยลงแต่โรคจริงๆที่ร่างกายสึกเสื่อมไอ้นั้นไม่ใช่โรค มันเป็นสูตรของธรรมชาติที่ต้องสึกต้องเสื่อมต้องสลาย ไม่เรียกว่ามีความตายมันคืนธรรมชาติ ร่างกายต้องคืนธรรมชาติออกมาจากท้องแม่ เขาเรียกว่าพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวัยกลางคนแล้วก็ สึกเสื่อมไปทีละนิดทีละนิดตามกฎของธรรมชาติคุณกินอาหารวิเศษขนาดไหนมันก็ต้องสึกเสื่อมไปเรื่อย มันต้องคืนธรรมชาติเพราะกฎของธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันต้องเป็นอยู่อย่างนี้มันเป็นไปจากนี้ไม่ได้ทีนี้ที่เป็นไปได้ที่ว่าไอ้รู้เรื่องนี้มันไม่ใช่ตัวกูไม่ใช่ของของกู แต่ต้องดูแลให้ดีที่สุด มีจิตปกครองตัวเองด้วยการคิดถูกต้องพูดถูกต้องทำถูกต้องอริยมรรคมีองค์แปด ในอริยมรรคมีองค์แปดคำว่าอริยมรรคคือมรรคของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ตามให้พวกเราเดินตามมรรค พอเดินตามมรรคแล้วย่อทางมรรคองค์แปดมีศีลสมาธิปัญญาศีลคือไม่มีความทุกข์ ศีลทุกข้อนำไปสู่ความสงบทีนี้ที่รับศีลจากพระไม่ใช่ศีล คุณต้องไปปฏิบัติให้สงบคำว่าสงบคือศีลแท้จิตสงบและเป็นศีล สมาธิทุกข้อทุกอย่างนำไปสู่ความสงบความสงบแท้คือสมาธิ ศีลความสงบสมาธิคือความสงบทีนี้ปัญญาทุกอย่างให้ลดความโลภความโกรธความหลงลงไป ปัญญาทุกอย่างก็คือสงบ พอสงบจากทุกอย่าง ทีนี้ภาษาที่ใช้ในโลกนี่เป็นภาษาโลกนี่ภาษาธรรม ตัวกูของกูไม่มีตัวกูพุทธทาสบอกว่าจริงๆจิตทุกคนว่างหมดเหมือนแก้วน้ำ แก้วน้ำเอาอะไรมาใส่ มันก็เป็นอย่างนั้นแต่แก้วจริงๆมันยังว่างอยู่เหมือนเดิม มองออกไหม
หัวแก้วมันยัง
เหมือนท้องฟ้าถ้าท้องฟ้าจริงๆวันไหนที่ พระอาทิตย์ทรงกรดพระจันทร์ทรงกรดก้อนเมฆไม่มี นั่นคือท้องฟ้าแท้ทีนี้ก้อนเมฆที่กลุ่มรุมตามมรสุม ไม่ใช่ท้องฟ้า สิ่งที่เข้ามาทางตาคือรูปสิ่งที่เข้ามาทางหูคือเสียงสิ่งที่เข้ามาทางกลิ่น ทางเข้ามาทางจมูกคือกลิ่นทีนี้สิ่งที่เข้ามาทางลิ้นคือรสทีนี้สิ่งที่เข้าทางอารมณ์ อารมณ์คือสะสมไปทางรูปรสกลิ่นเสียงเป็นอารมณ์ในจิตมันก็เหมือนกับก้อนเมฆที่วนเวียนอยู่ในจิต ถ้าคนฝึกสติแล้วสามารถสลัดอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงพวกนี้ออกได้ทำให้จิตสงบ เนี่ย
พระอาจารย์คะ
ถาม
กราบขอขมาค่ะพอดีทางกลุ่มจะต้องไปธุระที่อื่นค่ะขอถวายปัจจัยบูชาธรรมเจ้าค่ะ
อยากให้ทุกคนฝึกอานาปานสติคณะทำทานด้านหน้านอกกำแพงเลย มีคณะทำทานอาคาร3ชั้นเล่มละ60 บาทแค่นั้น ฝึกเอาไปฝึกนิดๆหน่อยๆเพื่อส่งต่อถึงลูกหลานเป็นสืบต่ออายุพุทธทาสพุทธทาสจะไม่ตายนครนี้เนี่ย ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนที่มีเยี่ยมพุทธทาส ในนี้เป็นคลังของ เป็นคลังสติปัญญาจิตวิญญาณของพุทธทาส ท่านยังต้อนรับญาติโยมทั่วโลก ขอบคุณมาก เชิญเชิญเชิญ
อันนี้โยมมาคณะหนึ่ง พอดีมาสามกันก็ตอนนี้ว่าเดี๋ยว ตรงที่โยมไปที่ฝ่ายต้อนรับไม่พบพระเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่คือพอดีเตรียมของวางไว้จะได้ถวาย
มี ของสังฆทานอยู่ครับ
ได้
เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ตรงนั้นหรือว่า
จะให้เอามาที่นี่หรือว่า
น่าจะมีอันเมื่อกี้ไม่มีแต่
ไม่มีครับ
เอาได้ได้
แต่นิมนต์พระอาจารย์ที่
ได้
ขอบคุณมากครับ